สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
เบ้าดำครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มจะพาพี่น้อง กินข้าววังหันแล้งแหละกะเฮ็ดเวียกปอกหน่อไม้อหย่างเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งหน่อไม้หัวตะแล้ว <coughs> วันนี้คิดอยากพี่น้อง แอบยำบักฮุ่งกินนี่เนี่ยบักฮุ่งหลังบ้านมันจะสุกค่ะสาวเฉิ่มก็เลยคิดอยากตำบักฮุ่งเฮิมแซ่บๆเผ็ดๆเนาะค่ะกับลวกข้าวปุ้นละหน่อยนึงละ ทอดไก่ทอดอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนสิตำบักฮุ่งสาวเฉิ่มจะขอเปิดอันนี้ก่อนเพราะว่าเพิ่นเขียนมาว่าสตอเนาะ สตอก็คือแบบว่าเอาไปมากินกับตำบักหุ่งสินะคะก็สิเปิดพอดีเนาะค่ะต้องขอบพระคุณไปยังนะคะคุณพี่พอพรพันธ์บัวชื่นเนาะค่ะพี่พรพันธ์บัวชื่นเนาะค่ะ จากจังหวัดตรังเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ เบิงเบิงเบิงพี่น้องเป็นบักสตออีหลีเขาก็มากินกับตำบักหุ่งพอดี อืม ของแซ่บ
มากระชิ้นเยอะเลย
มักกะทินไงมักโอ้ยหลี <laughs> พูดหน่ะพี่น้องมึงดู โอ้ อะแล้วเขากับแกกินแล้วเนาะเมนบ้านเนาะแล้วเขากับแกกินเลยพูดน่ะสตอเนี่ยมันว่าเป็นแบบว่าราคาถูกๆเด้อพี่น้องสามฝักนี่แต่ห้าสิบบาทบางทีบ่งามซ้ำที่เขาอันเห็นเป็นนี่ค่ะอันนี้ตึงดีเนาะ ค่ะ กราบขอบพระคุณอีกรอบเด้อค่ะมา พี่น้องมาตำบักหุ่งน้ำกันเฮา พริกก็คือใส่แบบเครื่องกำแล้วค่ะแต่ว่ามื้อนี้จะตำพริกสดพี่น้อง ตอนบักหุ่งสาวเฉิ่ม ตอนไง อืม กลิ่นพริกขึ้นดังนี่คือ
อืมแต่เป้าแปะแปะ
ได้ได้แบบอย่างก็ได้ ได้
อัตรสอัตรสบ่
ได้อรรถรสแบบความชื่นชอบของเจ้าของมากๆเลย ความแซ่บความนัวค่ะอืม อืม ตำบักพริกสดนี่เพิ่นบอกว่าให้ตำแหลกๆสิกินคู่กันเข้าไปได้หมดเลย หอมละ สลับมีดค่อย ใส่บักเลนลงไปค่ะ ตำบักหุ่งนี่เป็นมืออาชีพได้เลยแต่ว่าตำให้เจ้าของกินเด้ <laughs> ตำขายยังไม่ถึงฝีมือนะคะพี่สาวเราจะเห็นแนวกินแซ่บกว่า แต่ว่าสังเสริมส่วนหลายกะเฮ็ดแต่แนวมักเจ้าของก็เลยแซ่บหมด มะเขือคืนค่ะ มะเขือคืนบางต้นเขาก็ใส่ทั้งไหนทั้งอย่างรสเด้อพี่น้องเด้อมันจะหอม แต่ถ้าบางต้นมันคืนมากๆก็ไม่ต้องไปใส่เยอะ มันจะเป็นตำหุ่งคืน ซอยมะเขือคืนนี่ยานมีดบาดมือ อืม อืม เครื่อง เครื่องนัวๆ แป้งนัว
ขาดบ่ได้
ปูดองเน่าเขาได้มาจากตัวเนี้ย เสบนัวๆแต่พี่น้องเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆด้วยค่ะ ที่เป็นห่วงเป็นใยเข้ามาบางทีเสริมก็ ตั้งสติได้ก็โอเคอยู่แต่บางทีก็เฮาก็ด้วยความเคยชินกับเผลอไปปะเนี่ย ปูนี่ก็คือแบบสูตรเน่าพิเศษเด้อค่ะพี่น้อง นี่พอ มันจะกลายเป็นส้มตำขืนไหม อืม จะหยั่วพร้อมกันเลยไม่ต้องหยั่วเครื่อง นี่ มะละกอสองลูกค่ะพี่น้อง ยันบะอิ่มก็เสียหน่วยเดียว โอ้ย
ลองหอม
กิน กินได้มากเลย กินอีปูกับกินมะเขือขึ้นต่ำกันเอา ของเสพของนัวบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ อืมตอนแรกอยากตั้งแต่
น้ำลายไหล
อยากตั้งแต่กินบักทุเรียนอิ่ม
อ่า
พี่น้องดู อืม อืมผู้นางอืม อืมพี่น้องใส่ข้าวปุ้นลงไป อืม
เนี่ย
ยังมาหมดแค่นี้นี่แนวไส้น่ะ คันมันแก๊สนี่บักสตอทันกับสิไส้เข้าไปอีกแต่ว่านี่สกินกับเอาค่ะ พี่น้อง
อืม
กุ้งลวกค่ะ อืม พอเลย เขาสิใช้ถาดไหนถาดใหญ่ สีข้าวปุ้นกลายเป็นสีน้ำค่ำเนาะ
น้ำลายไหล
ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่อันอย่างก็ปูดองยาก เป็นไม่ต้องใส่อันประกอบยาก ใส่ปูดองเข้าไปเป็นสีเดียวกันกับ อืม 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 แซ่บพี่น้องอืมฝากอันนี้เนี่ยอืมสาวมวยแกะซอยค่ะ อืมหมากสตอค่ะโรยลงไปอีก
เอ
พี่พี่น้องบนโต๊ะเขาเนี่ยค่ะในยุนึกกินเนาะค่ะตำมะฮุ่งตำรวมใส่กุ้งใส่หยังเข้าไปใส่กับปุ้นเพียผักนะค่ะทั้งสตอทั้งกระถิน ทั้งผักอันนี้นี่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  นี่พี่น้องเขาเก็บมาเมื่อนี่ โหบเห็บค่ะผักโหบเห็บหรือว่า เป็นผักโหบเห็บหรือผัก อันยังก็ล่ะ
ก็
ก๊อบแก๊บเนาะ
มาครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ สาวมวยมาเล่นน้ำมือเนี่ยค่ะเรามาปอกน้ำไม้ซอยเราก็เลยมาเล่นมา สาวเสือไปห้องใส่เราสาวเสือไปตัวแล้วว่านอย่างก่อน
เห็ดปวกเงี้ยว
เห็ดปวกไงออกแล้วกันค้นมากเห็ดนี่ได้กินมาได้แล้วจะขี้มาเบิ่งเห็ดสาวเฉิมก็เลยได้มาปอกน้ำไม้ติดหลุมกันอยุ่นี่ค่ะ
แล้วเริ่ม แล้วอีส้มไปไต่เห็ดนะ
อืม เอามาซีมน้องกันมาเนี่ยค่ะพี่น้องคุยเลยเด้อค่ะเบิ้งสีซีมผักโหบเห็บสู้พี่น้องเบิ้งนี่ ลักษณะจะเป็นใบอย่างนี้ค่ะนั่นแหละไปถ่ายคลิปให้เบิ้งเลยล่ะตอนเก็บ แต่ว่าตอนกินก็สิให้นั่นอีกเพราะว่า ก็สิได้เลือกแน่นี่ ให้ในหูดำล่าง อืม กินกับตำมะฮุ่งกินกับป่นกระเสียบค่ะผักโบราณเขา อันนี้สตอนะคะเนี่ยพูดนะเต็มเลย
บอกผู้ใดเถอะ
อืม อืมครับ ไม่กินโดนน้ำเหมือนเนาะ อย่าลืมอยู่มาเอาเด้อไม่นะฉันกินน้ำ อืม ฉันมานี่ฉันให้หลายครัวเรือนเลยดิเนี่ยที่แรกว่าจะเก็บมาขายนะหมวย ให้บ้านพี่ลูกเกดให้บ้านแม่ตู้ หอมนะมันเป็นผักหอม อืม ซื้อแม่มาตอนอ่ะ
ครั้งแรก ไม่เคยกิน
ในหมู่บ้านเนี่ยเขาหาแบบวิถีดั้งเดิมหลายสุดน่ะ บ้านสาวมวยเนี่ยยังคือก็มัว เพราะว่าแต่ก่อนเราอยู่นาเนี่ย นี่แหละอยู่เนี่ย
อ๋อนะ
นอนนาจนใหญ่ปนี้นะเหมือนอะ
นะ
สาวมวยนอนนาจนใหญ่ ไม่เคยดักได้กินน้ำปลาน่ะตะกี้น่ะเป็นบ้าหมวยเนาะกินแล้วน้ำแหลกน้ำแหลกแค่เองอีก
เพราะเด็กมันกินได้กับน้ำปลาแลกขวด น้ำปลาแลกขวดนะเปลี่ยนขวดนะ
อืมว่า โดนเติบพุนาซีว่าฉันไม่เล่นน้ำเธอฉันยังไม่ได้กินข้าวกับน้ำปลาเลย
ละ
เพราะนั้นเห็นเฮ็ดแก้วเลยเฮ็ดอย่างทั้งเสียใส่น้ำปลาแดกแทนเอาหมด เท่าซื้อมือนี่พี่น้องรู้ว่านักเรียนเรายังหมายถึงแม่สาวหมวยนะ แม่สาวหมวยแม่ไอ้ซักนะคะนะไอ้กับน้องสาวหลามัว เพิ่นยังใส่ฟืนดั่งไฟแล้วมือ บ้านเขายังไม่มีแก๊สมันบ้าง <laughs> แล้วยังใส่วิถีดังเดิมอยู่ นี่เลย แค่ว่าพาลูกไปนอนไปอยู่บ้านซื้อเพราะว่ามันมีมีที่อยู่บ้านได้เนาะ แต่ว่าเราก็มาอยู่นาเป็นชีวิตจิตใจเนี่ย
ตื่นขึ้นแล้วกับมะนาวเลย
อืม มานะเราก็เฮ็ดอย่างเลี้ยงงัว ตำศาสตร์ แซ่บได้พี่น้อง ผักหอมเห็นมันจะกรอบๆค่ะ จะกรอบๆ มาจะลืมถามเถอะ เอาลังซิเลยเป็นยังไงบางสตอ
คุ้มๆ <laughs>
<laughs> ข้างหนึ่งลุงบุญพ่อแล้วเนี่ยค่ะ เรากินหมกสตอวินเนาะ
โอเคอะ
ฉันอ่อยแล้วน้อยพวงหนึ่งปุ่นนะไม่น้อยหนึ่ง ฉันอ่อยแล้วพวงหนึ่งแล้วกินน้อยหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อน อืม ขนาดจมมาไว้นอกยังห่อนอยู่
น้องเกือบเลือดเลย เพื่อนเดียวเกือบเสียนี่
อืมนี่นี่ หนังเนี่ย แต่ว่าพ่อข้าไปทำร้ายดอกข้าไปซื้อ
ถ้าไปบ้างมันบอก
เมื่ออื่นไปเก็บมาลอกขายมันเนี่ยหมด กำลังเก็บไง
โอเค
น้ำซ้ำต้นนองน่ะเอ้ย น้ำซ้ำมันบรุป ซ้ำเกิดบูดเท่านี้นะ พังงูเห็บ เขากินแม่กินกุ้งกินหลายๆ ไงคือมาน้ำกันพี่น้อง อันนี้จะเรียนหนังสือรุ่นเดียวกัน แต่ว่าสาวมวยเราจะ เป็นนั่น เอื้อยสาวเสริมเกือบปี ไม่ถึงปีดอกแต่ว่าก็เกือบปีเนาะ
ขอท่าเด้อ
เพราะว่าเธอเกิดมกราเนาะ
ที่จริงต้องได้เขาก้อนดิ
อืมเขาก็ได้
เพราะว่าเกิดตอนสิบหกพฤษภาคม
มีแต่เธอน่ะเรียนจบ เพราะบ้าน ถ้ากินน่ะครูจะให้ทุนตั้งแต่ สาวมวยไปแต่อีโตนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้ทุนยามใดครูก็บ่ให้จักเทื่อเนาะ
ให้เรียนมาจบ
อือ
เพราะว่าเอื้อยเรียนมาจบ
อืม เอื้อยก็เรียนบ่จบอ้ายก็เรียนบ่จบ
ว่าสมัยตัวจักมีฮอดปอเลยอะ
อ๋อไอ้จากเรียนจบอยู่นี่
ปสี่หรือปหกอะ
อืม แต่ว่าอันเรียนบ่จบดีหลายน่ะ ท่านผอน่ะผอกับคนเก่ามาหลายตั้งแต่ยุคอ้ายยุคนั่นเฮากันเนี่ยมีผลพวงมาถึงสาวหมวยแบบเนี่ย
ใบหุ่นจะบ่
บ่กล้า
คุณมังสิครับ มา ยังบ่กล้าให้ ลูกหนังนี่มักเรียนบ่จบอหย่างเสียเนาะหมวยเนาะ
ได้ปีนึง
อืม ได้ปีหนึ่งปะทุนเสมันพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อืมเนาะ ฉันยังได้ยึด ฉันยังได้ยึดทุนอันที่ว่าได้แข่งขันกันกับเธอน่ะ สาวเสริมได้ซ้ำ ทุนอัน ทุนอันมอบให้ผู้หญิงเด้ ทุนมอบให้ผู้หญิงหรอก พ่ออ่อนให้สาวเสริมเสย สมวยกับล้ออีกไม่ได้อีก ได้ว่าชีวิตสมบัติเสริมจะง่ายมาน้ำกันเดียว หาน้ำไม้น้ำกัน เกี่ยวเก่าเกี่ยวน้ำซอยกัน ดำน้าซอยกันเพราะว่าน้ำเท่าสมือนี่น้ากับใบเดียวกันอยู่แล้วค่ะ มองได้เสริมยุ่นเนี่ย อืม แซ่บเนาะ กุ้งล้วนเอาค่ะแซ่บ สาวมวยแล้วบ่กินดิบ ครอบครัวเพิ่นน่ะปกติน่ะ หกโมงก็นอนแล้ว
มาสองคืนแบบนี้
อืม
สองตื่นอ่ะ
ตึงก็มาหิวข้าวอีกบ้าเหรอ
อืม ก็ค่อยกินหลับ
เขายังมาแล้วมากินเหมือนบ้าง
กินแล้วก็นอนก็คือแล้วไปรถ
อืม ตอนนี้เอื้อยเจ้านี่อยู่ในนิทานล่ะอยู่ในนิทานล่ะ
เอาให้เราให้นอนดี
คนนอนดีจะดี เห็นบ้าต้องแล้วเสื่อม หน้าดำ คุ้มตาแลปันมีแพนด้า นอนดึกน่ะ กรอบๆไปพ่อยดีเนาะ
ฉันก็มักผักอัน
เหมือนอันหยังล่ะบอกว่าเดือก
มันจะรัดแก้ว
<laughs> เขาจะว่าแบบกรอบกรอบกรอบปานนั้นมันก็บ่ถึงปานนั้นเนาะเป็นแคบครอบแคบแคบไปจังซี่นะพี่น้องจะว่าจังได๋ อืม ฮือไปฮือมัน
ครับ
ผู้เว้าดูก็ดูดู ผู้บ่เว้าก็แห้งสิบ่ปาก มื้อหน้าถ้าเสริมจะร้องเงียบอยู่ ถ้าเสริมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ พี่น้องบอกว่าสาวเสริมเว้าอยู่ผู้เดียว กับเพิ่นบ่เว้าเด้ <laughs>
โน้
เพิ่นบ่ไปเฮาก็เว้าผู้เดียวตะเนาะ ถ้าจะมื้อหน้าก็นั่งกินกันบ่เว้าหยังล่ะ
เออบอก เอาอยู่ตัว
สมัยก่อนเด้ไปกินข้าวบ้านตุ๊กอะ
อืม
ผู้เฒ่าไม่ให้บอกกันย้ายเนี่ย บอกเขาไม่ให้บอกกัน
พี่เหลีย บ้านมีบ้านหนังตูกบ้านหนังนิ่งเนาะที่ว่าผู้เฒ่าโบราณว่า
อืม เบิดจาน
ผู้เฒ่าโบราณนี่มันเพิ่นถืออีนี่ อืม อยากจะบอกพี่น้องสำนึกกันแล้ว จัดการกันต่ออีกค่ะ สมวยกินดีดีค่ะอืมแล้วมัก แม่นแหกกินกับป่นเนาะก็จะเลิศเยอะค่ะ ได้เห็นปัวมาเดือนหน้าก็สิป่นซินี่ แต่ว่ามันก็สิเฒ่าได้หรอบ่เฒ่าได้หรอ อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมและกับ ครอบครัวนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ